วันนี้มาเจอกันอีกแล้วกราบสวัสดีครับเพื่อนๆครับ นะ เจอกันอีกแล้ววันนี้เจอกันฐานที่3ขององค์พระเกศทะลุซุ้มต้องเตรียมยาดมยาหอมยาลมยาดมยาหม่องไว้นะมันเวียนหัวฟังแล้วก็เวียนหัว จำไม่ได้เก็บพระให้ลูกให้หลานไว้ใช้เนี่ยนะ เก็บพระให้ลูกให้หลานไว้ใช้เนี่ยโอ้ยสลับซับซ้อนนะ จะมาเล่า ให้เพื่อนได้ฟังกันนะ เห็นพระฟังพระนะพระก็เหมือนกับแม่พูดถึงแม่นะพระคุณของแม่นะ พระคุณของแม่เลิศล้ำมหา สมุทรนะ พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล นะ พระคุณแม่เลิศล้า สุธาทานนะ ใครจะปานแม่ฉัน นะ ไม่มีแล้วนะคือพระองค์แรกของ เราทุกคน นะ แม่คือพระอันยิ่งใหญ่ นะ นึกถึงอะไรก็ไม่เท่านึกถึงแม่นะนึกถึงพระนึกถึงเจ้านะไปชายทุ่งชายแดน นะเห็นนะ เอาผ้าถุงขาดขาดชายผ้าถุงขาดแม่ไปแขวนคอก็ยัง นะ ก็ดูสิคิดดูดินะปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์นะ แม่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเรานะมีอะไรก็ ตอนเนี้ยใครมีแม่ก็ปฏิบัติแม่ให้ดีๆ นะยังเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ นะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงกันนะเราต่อสู่กันฟังไป เป็นรุ่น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 บอกต่อกันไปอันไหนดี อันไหน ไม่ดีก็ว่ากันไปนะบอกต่อกันไป นะเนี่ย นะเพื่อนเห็นไหมนะเนี่ยจุดที่หนึ่ง นะ นูนนะตรงกลางเนี่ยนูนนะลึกนูนนะ ภาพบอกนะ มุมเนี่ยนะมุมองค์พระเนี่ยนะด้านมุมบนเนี่ยนะจะงอนงอน งองอ นะ นะเพื่อนดูนะสังเกตดูนะ งอนงอนงองอเหมือนกลีบบัวหงายขึ้นมานะจะงอนงอนงองอ ซุ้มก็จะโยอ่ะบอกไปแล้วนะหน้าก็ นะแบ่งครึ่งก็จะเล็กพระเกศอยู่ทางด้านซ้ายโคนเกศนะ แบ่งครึ่งกับโคนเกศนะใหญ่เล็กนะแขนก็ใหญ่เล็กคอดนะ ต่อไปจะเป็นฐานที่สาม คือฐานหมอนรถไฟ นะเห็นนะไม่มีอะไรดูแล้วไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะแค่ฟังอย่างเดียวเนี่ยยังเตรียมยาหอมยาลมยาดมยาหม่องอธิบายให้เพื่อนฟังเนี่ยยังเตรียมไว้ก่อนนะเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวเป็นลมเลยนะโอ้ยมันสลับซับซ้อนนะให้เพื่อนฟังดูจำดูไว้รู้ไว้ใจว่าใจบาแบกงามนะเล่า ต่อกันไปเล่าต่อกันไป รุ่นสู่รุ่นนะ ต่อไปก็จะให้เพื่อนๆดูกันดูตรงมุม ด้านบนหอเหมือนกลีบบัวเสร็จแล้วก็นำไม้บรรทัดมาวัดจากล่างล่างบนบนมาล่างจากสูงบน นะมาสูงล่างนะ 3.4 หรือ 3.5 เนี่ยนะประมาณเนี่ย 3.4 3.5 นะ กว้างนะ ซ้ายนะซ้ายมาหาขวาก็ประมาณ 2.4 นะต้องเล็กเล็กเล็กกว่า เล็กกว่าพระประธานที่หนึ่งนะเล็กกว่าพระประธานที่หนึ่งนะพูดถึงพระประธานพระประธานนะ พระก็คือแม่แม่ก็คือพระนะแม่เรานะ อ้าวดูไปแล้วเมื่อวานก็ดูไปแล้วเวียนหัวแล้วนะหลุม ต่ำ นูนสูงหลุมต่ำนูนสูงดูไปแล้วนะยกขึ้นมาเอียงนะเอียงดู นะ จะเห็นรอยเล็บอยู่ตรงเนี้ยบนฐานสิงห์เนี่ยตรงเนี้ยนะเอียงดูตั้งขึ้นแล้วเอียงกล้องส่องดูนะ เสร็จแล้วก็เอียงดูเงี้ยจะเห็นเส้นนะเส้นแซมเวียน มานี่ลางๆนะชัดก็ไม่ใช่นะชัดไม่ใช่นี่เลื่อนๆเล็กกว่าพระประธานที่หนึ่งอีกนะเวียนมาตรงนี้เวียนมาตรงนี้นะเพื่อนส่องดูนะเห็นนะ แอ่ง เป็นแอ่งเป็นหลุมในรอยเล็บเนี่ยเห็นนะนะเอียงดูนะ แล้วมาตรงนี้ นะดูดิ นะ หลุมต่ำอีกแล้ว นะ มาตรงนี้เอาสูงอีกแล้ว นะ เอาแล้วมาตรงนี้ ต่ำอีกแล้ว นะ สูงอีกแล้วนะ ต่ำอีกแล้วนะ สูงอีกแล้ว นะ ฟังตั้งใจฟังตั้งใจฟังดมยาดมดมยาดมกินยาหอม นะสูงสูงต่ำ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 สูงสูงนะโอ้ ค่อยๆเป็นไปค่อยๆไปเดินกันทีละก้าวเดินกันทีละก้าวนะ เอานำองค์ใหม่มาให้เพื่อนๆดูก่อนนะเอาองค์ใหม่มาอีกสินะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกใหม่ให้ลุงเอาแต่องค์เดียวนะ เห็นไหมเพื่อนสังเกตดูนะนะภาพจะฟ้องเลยเห็นไหม นะภาพจะฟ้องเลยนะดูดิ ดูดินะ นะจะเป็นแอ่งจะเป็นรอยเล็บอยู่ตรงเนี้ยนะ เพื่อนสังเกตดูนะเนี่ย นะ นะเอียงดูอย่างนี้ก็ได้ เอียง ดูอย่างนี้ก็ได้นะดูดิ นะแอ่งที่หนึ่ง นะ นูนแอ่งที่สองนะ ลึกลงไปนูนขึ้นมาสูงขึ้นมานะเพื่อนสังเกตดูดินะ ดูดิ นะสังเกตดูนะ นะสังเกตดูนะนะ ชิดนะ เส้นเชื่อมนะ ห่าง นะตรงเนี้ยจะห่างห่างห่าง เส้นเชื่อมนะ นะเขาส่องดูเดินกันทีละก้าวนะเดินกันทีละก้าวใจเย็น ใจเย็นดูสมเด็จเนี่ยต้องใจเย็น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 นะ ต้องใจเย็นนะ ใจเย็นเย็นถึงจะเห็นของดีเห็นนะ เห็นไหม เห็นของดีไหม เอามามุมนี้มามุม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้านล่างให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ